สวัสดีครับผม takato จาก gadzbox นะครับ ก็วันนี้จะมาทำการรีวิว Samsung Galaxy Note Pro นะครับ ขนาด 12.2 นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะครับที่ผมเอามาเทียบ อันนี้ก็คือเป็น MacBook Pro ขนาด 13 นิ้วนะครับ สังเกตว่าขนาดนี้เกือบพอกันเลยทีเดียว ตามมาด้วย iPad Air นะครับ อันนี้คือไซส์ iPad Air เล็กลงไปเลยทีเดียว iPad Air นั้นขนาดหน้าจอนั้น 9.7 นิ้วนะครับ และสุดท้าย Galaxy Note 3 นะครับ ต้องขออภัยด้วยวันนี้ไม่มี Note 10.1 นะครับ รุ่น 2014 Edition โอเค เรามาดูกันนะครับว่าใน Galaxy Note Pro นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เมื่อครู่นี้อาจจะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แวบๆนะครับ ด้านหน้าก็คือปกติจะเป็นรูปหมึกนะครับ หรือว่าเป็นแสง อันนี้ก็ได้มีเพิ่มอัน แบบที่3ครับก็คือแบบเป็นฟลิปครับ เป็นเหมือนเป็นแท่งๆนะครับ สไลด์ไล่แถบสี พร้อมระบบใหม่นะครับ ระบบ User นะครับ เราสามารถเลือก User ได้ว่าเราจะ User ไหน นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าตาต่างๆได้ โดย Account นั้นก็สามารถตั้งได้หลาย Account นะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถล็อกได้ด้วยครับว่าจะให้โทรหรือไม่โทร อย่างอันนี้ก็คือล็อกไม่ให้โทรนะครับ ก็คือจะไม่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นอกจากใช้ระบบ Wi-Fi แล้วก็จะไม่สามารถโทรศัพท์ออกได้นะครับ ถ้าเกิดถ้าอยากจะสลับ User ก็ทำการปิดเครื่อง เปิดใหม่และเลือก User ทางด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็น User หลัก ซึ่ง User หลักเราสามารถตั้งให้มันล็อกเป็น pattern อะไรต่างๆได้นะครับ เครื่องนี้ถึงแม้จะมีขนาด 12 นิ้วก็ตามนะครับ แต่ก็สามารถโทรศัพท์ได้ โดยปุ่มโทรศัพท์นั้นอันเบ้อเริ่มเลยทีเดียว นี่นะครับ ระบบโทรศัพท์ผมไม่สามารถซูมออกได้ นะ สำหรับตัวเครื่องนะครับ ด้านบนก็จะมีอินฟราเรดนะครับ ที่สามารถ ปิดทีวีหรือระบบแอร์ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหนังนะครับ เหมือนกับ Samsung Galaxy Note 10.1 2014 Edition ขอบด้านข้างก็จะเป็นรอยเหมือนรอยเย็บผ้านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น หลายคนอาจจะงงปกติถ้าเป็น Note 2000 Note 2 10.1 นะครับ ตัวใหม่ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่ชาร์จ แต่ตัวนี้ที่ชาร์จหายไปนะครับ โดยย้ายปุ่มชาร์จไปทางด้านขวาแทน แล้วก็ทางด้านขวานี้นอกจากมีปุ่มชาร์จแล้วก็ยังจะมีช่อง microSD แล้วก็ช่องใส่ซิมด้วยนะครับ ส่วนปุ่ม Option ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ได้เปลี่ยนใหม่ มาเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าเกิดเราเคยเปิดแอปอะไรต่างๆเอาไว้ เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปโปรแกรมต่างที่เราเคยเปิดเอาไว้ เราสามารถจะปิดทั้งหมด หรือจะกดจัดการแรมนะครับ เข้ามาเคลียร์แรม ปิดแอปพลิเคชันที่ค้างอยู่ แต่สำหรับปุ่ม Home ค้างนะครับ ได้ทำการเอาระบบ Task Manager นั้นออกไปแล้ว กลายเป็น Google Now แทนนะครับ ใครที่ชินแบบเก่าก็ต้องฝึกแบบใหม่ แล้วก็เห็น Samsung Galaxy S5 นะครับ ปุ่มนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นแบบเดียวกับใน Samsung Galaxy Note Pro แล้ว สำหรับหน้าต่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีแค่ 2 หน้าต่าง อันนี้คือหน้าต่างที่ 3 นะครับ เป็นหน้าเปล่า แต่ว่าถ้าหากเราสไลด์ต่อนะครับ ปกติถ้าเป็น Note 10.1 สไลด์ขึ้นมาจะเป็นหน้าข่าวนะครับ อันนี้จะย้ายไปทางด้านข้างแทนนะครับ แต่เมื่อสไลด์ไปอีก ก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ เราสามารถจิ้มลบต่างๆได้ สำหรับในเครื่องนี้ระบบเป็น Android 4.4.2 นะครับ เช่นเดียวกับใน Galaxy Note 3 ที่อัปเดตล่าสุดในตอนนี้ นี่ นะครับ แล้วด้วยความหน้าจอที่ละเอียดถึง 2560 คูณ 1600 นะครับ ก็ทำให้ตัวหน้า เกมมินิเกมของในตัวเวอร์ชัน KitKat นะครับ เล็กลงไปเลยทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับในของ Galaxy Note 3 นะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ยังเล็กกว่าอันนี้เลยอะครับ สำหรับหน้าจออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจอมันดูมืดๆ อันนี้คือผมหรี่แสงไว้นะครับ เนื่องจากในระบบนั้นสามารถหรี่ได้มากกว่า 3 ระดับ 5 ระดับครับ เหมือนกันใน Galaxy Note แล้วก็จอนั้นสดใสสว่างมากเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้ผมจะลองเปิดสุดๆให้ดูเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่สุดแล้ว ในรูปเดียวกันนะครับ นี่ ไม่น่าเชื่อจอสดกว่า AMOLED อะ เนื่องจากตัวความสว่างสุดนะครับ ในตัวของจอแบบนี้จะสว่างได้มากกว่า AMOLED ใน Galaxy Note 3 แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับ Samsung iPad Air นะครับ ดูว่าใครสว่างกว่ากัน ต้องขออภัยไม่มีรูปที่เป็นรูปเดียวกัน ในความรู้สึกส่วนตัว <laughs> รู้สึกว่าพอกันหรืออันนี้อาจจะมากกว่าสักเล็กน้อย ที่สำคัญนะครับ มันสามารถหรี่ได้มากกว่าปกติ พอหรี่สุดนี้ก็คือแบบ มืดแทบมองไม่เห็น ต่างจาก AMOLED นะครับ ที่หรี่สุดแล้วก็ยังจะสว่าง เวลามองในที่มืดก็ยังจะสว่างมากเกินไปอยู่ โอเค อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆของใน Samsung Galaxy Note Pro นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆที่จะพบเจอในตัวเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในเทปต่อไปไงขอบคุณมากนะครับ ติดตามชมกัน